สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเลขเด็ดกระแสดังนะครับผม วันนี้นะครับจะมีอยู่ อัปเดตนะครับให้ทุกท่านได้ทราบกันมีอยู่ 6-7 เรื่องนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม เรื่องที่1นะครับที่ ชาวหวยนะครับจะต้องทราบนะครับผม ในเดือนนี้นะครับเราก็ได้ลุ้นถึง3งวดติดนะครับก็เป็นงวดของวันที่1ธันวานะฮะ งวดต่อมาก็คืองวดของวันที่17ธันวาก็คือที่ใกล้จะถึงนะครับผมในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ในงวดสุดท้ายของเดือนนี้นะครับก็จะเป็นวันที่30ธันวาคมนะครับผม เดือนนี้โอ้ได้ลุ้นถึง3ดอกนะฮะ สะใจชาวหวยกันไปเลยทีเดียวนะครับผม โอเคนะฮะ เขาก็มีการแจ้งนะครับการเลื่อนเวลาออกสลากกินแบ่งนะครับ3งวดติดนะครับ งวดของวันที่16นะครับก็เลื่อนไปเป็นวันที่17นะครับซึ่งเหตุผลก็เป็นพระราชพิธีนะครับพระราชทานเพลิงศพนะครับของสมเด็จพระสังฆราชนะครับ ก็ในวันนี้นี่เองนะครับเดี๋ยวจะมีการปิดถนนนะครับถึง29เส้นนะครับผม ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผม หลังจากขบวนเคลื่อนผ่านนะครับก็จะมีการเปิดถนนบริเวณที่เคลื่อนผ่านไปแล้วนะครับผม สำหรับพิธีพระราชทานเพลิงพระศพนะครับก็ จะเริ่มในช่วงประมาณ 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ถึงเวลาก็ประมาณราวๆสัก 2 ทุ่มอะไรประมาณนั้นนะครับลองเช็คข่าวสารเพิ่มเติมได้นะครับผม โอเคนะครับ สำหรับในงวดต่อมานะครับที่มีการเลื่อนนะครับก็คือเลื่อนเข้ามาให้มันเร็วขึ้นนะครับผม จากงวดของวันที่1มกราคมปี59นะครับแทนที่จะออกวันที่1ไม่ออกครับ มาออกวันที่30นะครับผมให้เราได้ฉลองปีใหม่กันอย่างคึกคักนะฮะ คึกคักจริงหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ต้องไปตามกันดูกันนะฮะคึกคักกันจริงหรือเปล่านะครับผมก็ ต้องมารอลุ้นกันนะครับผม สำหรับในงวด ที่3นะครับ ที่จะมีการเลื่อนก็คือ จากวันที่16มกราคมนะครับก็จะเลื่อนไปเป็น17มกราคมแทนนะครับติดวันครูนะครับผมก็ต้องไหว้ครูกันก่อนนะครับผมซึ่งเวลานะครับก็ออกเป็นเวลาเดิมนะครับ 14.30 ถึง 16.30 เวลาเดิมนะครับผมก็เป็นเรื่องแรกนะครับที่จะ รายงานนะครับอัปเดตนะครับข่าวสารความเคลื่อนไหวให้ทุกท่านได้ทราบนะครับผม เอาเรื่องที่2ครับมาแล้วครับ ใครตามอดีตรัฐมนตรีนะครับ สำหรับคนที่ตามเลขเด็ดนะครับอดีตรัฐมนตรีปรีดานะครับผม ก็ออกมาแล้วนะครับงวดนี้นะครับกระซิบกระซาบกันออกมาแล้วนะครับผมออกมาเป็น ตัวเลขนะครับ69นะครับ ซึ่งที่มาที่ไปนะครับ ก็มีการเปิดเผยนะครับว่าเป็นสูตรในการบวกลบพศนะครับแต่ไม่บอกว่ามาจากไหนนะครับอย่างไรนะครับผมก็ท่านได้สั่งให้ลูกหลานนะครับผมไปหาซื้อเลขดังกล่าวนะครับคือ69นี่ครับ69นะครับผม ถ้าใครที่เป็น คนที่ติดตามนะครับเลขเด็ดอดีตรัฐมนตรีปรีดาอยู่นะครับผม69ก็ไม่ควรจะพลาดนะครับ เปลี่ยนแปลงสูตรใหม่นะครับเพราะว่า ท่านมีการคำนวณเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวเข้ามาช่วยนะครับผมแล้วปรากฏว่าเดือนนี้นะครับที่ผ่านไปในวันที่14 15นะครับมันมีดาวตกพอดีนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขก็จะเคลื่อนนะครับผม ท่านให้เหตุผลว่าอย่างนั้นนะครับผม โอเคนะครับเรื่องต่อมาครับ เป็นเรื่องความฝันนะครับผม ความฝันของอาจารย์สายธาร สายสุพรรณนะครับ ปกติแล้วความฝันของอาจารย์นี่ แม่นมา2งวดแล้วนะครับ ก็ถ้าท่านจำได้นะครับงวดที่ออก283นะครับ งวดนั้นก็อาจารย์สายธารฝันเห็น583นะครับผมก็เข้าตรงเลขท้าย2ตัวของรางวัลที่1นะครับอันนี้คือฝันก่อนที่หวยจะออกนะครับผม งวดต่อมาครับก็คืองวดที่เพื่อนของอาจารย์สายธารฝันนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเลขคืออะไรนะครับแต่ก็เข้าเหมือนกันนะครับแต่งวดนี้นะครับอาจารย์สายธารกลับมาฝันอีกครั้งนะครับผม ซึ่งความฝันนะครับก็อาจารย์สายธารนะครับฝันว่าไปยืมรถเพื่อนนะครับ ไปฟังงานศพนะครับผม แล้วก็ทะเบียนรถนะฮะที่ยืมไป คือหมายเลข3380อาจารย์สายธารนี่จำแม่นนะครับผม ไปฟังพระเสร็จแล้วกลับมาบ้านเพื่อนนะครับ ก็ฝันว่านะครับไปบนบ้านเพื่อนโล่งมากนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับก็เลยถามเพื่อนว่า ทำไมไม่ขึ้นมานอนบนบ้านนะครับ เพื่อนบอกจะนอนได้ไง ก็แม่กูตายแล้วนะครับในความฝันก็รู้สึกกลัวๆนะครับทั้งที่แม่เพื่อนยังไม่ตายนะครับอาจจะ รู้สึกตกใจนิดนึงนะครับว่าแม่เพื่อนยังอยู่นะครับแต่ฝันว่าแม่เพื่อนตายไปแล้วนะครับผม ก็มาไล่ดูนะครับว่ามีเลขอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับก็ปรากฏว่านะครับเป็นเลข อายุของแม่เพื่อนนะครับ68ย่าง69นะครับผม แล้วก็63นะครับ63คือบ้านเลขที่นะครับ โอ้โห69นะครับไปตรงกับเลขอดีตนายกรัฐมนตรีกันเลยทีเดียวนะฮะ น่าสนใจครับน่าสนใจ63ครับก็เป็นบ้านเลขที่นะครับผม ไม่รู้นะครับว่าจะฝันแม่นหรือเปล่านะครับเพราะว่าอาจารย์สายธารนะครับฝันมาหลายคืนแล้วนะครับแต่ ก็อยากจะฝันอย่างหนึ่งนะครับว่าอยากให้ เลขท้ายนะครับของรางวัลที่1งวดนี้นะครับออกเป็น649กับ749นะครับก็คือชุดตัวเลขที่อาจารย์สายธาร ให้มานั่นเองนะครับผมอ้าวไปลุ้นกันต่อไปนะครับแต่ที่สำคัญนะครับ อย่าหยุดฝันนะครับผมฝันเคลิ้มแค่ไหนก็ฝันได้นะครับแต่ขออย่างเดียวนะครับอย่าหยุดฝันนะครับ เรื่องต่อไปนะครับผม ก็เป็นการอัปเดตนะครับเรื่องของ ข้อมูลนะครับจาก อาจารย์ตาผ้าขาวนะครับหรือที่รู้จักกัน ดวงดาวกำลังวันตาผ้าขาวนะครับ งวดนี้ออกมาแล้วนะครับผมก็เป็นชุดตัวเลขตามนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับซ้ายมือเนี้ยคือชุดเต็มนะครับ ส่วนขวามือนะครับก็จะเป็นชุดที่ตัดทอนลงมานะครับ หรือว่าเรียกว่าชุดตัดนั่นเองนะครับผม ใครที่ตามอยู่นะครับ ก็ มาแล้วนะครับ ดวงดาวกลางวันตาผ้าขาว หรือว่าอาจารย์ตาผ้าขาวนะครับ งวด 17 ธันวาคม 2558 นะครับผม งวดต่อมาครับ เป็นFormula by Benjamin นะครับ หรือคนเดียวกันกับสูตร Formula by All and Nut นะครับที่ งวดนี้นะครับเพิ่งจะออกมาเป็นสรุปท้าย 2 ตัวล่างนะครับ ก่อนหน้านี้ออก ท้าย 2 ตัวและ 3 ตัวของรางวัลที่ 1 มาก่อนนะครับ อันนี้ เพิ่งออกมาเป็น2ชุด2ตัวล่างนะครับผม ชุดตัวเลขนี่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ ที่ติดตามนะครับก็จะมีความแม่นอยู่เหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นลองพิจารณาดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ก็เป็นอีกอาจารย์หนึ่งครับที่แนะนำนะครับ แล้วก็มีคนถามหาเยอะนะครับ เรื่องต่อมาครับ เป็นเรื่องของ 10 เลขขายดีแม่จำเนียนนะครับผมในงวดของวันที่ 17 ธันวาคม 2558 นะครับ ก็เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆกันเลยนะฮะ ก็มีเลขนะครับ 10 เลขขายดี อย่างเช่น 8889 นะครับ ก็เป็นพระชนมายุของในหลวงนะครับผม58 นะครับ 58 นี้ก็จะเป็นพศนะครับ จากปี 58 ขึ้นไปสู่ปี 59 นะครับผม นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมี 29 นะครับ 29 ก็คือระยะทาง Bike for That นะครับ 29 กิโลเมตรนะครับผม มี 28 นะครับ 28 นะฮะรถป้ายอันนี้น่าจะเป็นตัว เนี่ยครับรถป้ายแดงนำขบวนนะครับเป็น 2 ตัวหน้านะครับ 28 นะครับ ยังมีเลข 12 ด้วยนะครับ 12 มาจากไหนครับ 912 นะครับคลอดลูกในแท็กซี่นะครับ 11 ครับ ก็ยังมี 11 ด้วยนะครับ 11 ก็เป็นวันที่ปั่นนะครับ Bike for That นะครับที่เพิ่งผ่านไปได้ไม่นานนะครับ มี 25 นะครับ 25 คืออะไรวันคริสต์มาสนะครับโอ้โห ตีได้ตรงตัวมากครับแม่จำเนียนผม แล้วก็ 17 นะครับ 17 ในนี้ไม่มีที่มาที่ไปนะครับผมก็เลยอุปมาอุปไมยว่าน่าจะเป็น10 เลขขายดี 17 ธันวาคมโอ้โหซะเลยนะฮะอันนี้ล้อเล่นนะครับแซวแม่จำเนียนเล่นนะครับผมโอเคนะครับผมผ่านไปนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับผมก็จะ ขอ แจ้งข่าวนิดนึงนะครับว่าวันนี้นะครับตามที่ทุกท่านทราบนะครับก็จะเป็นวันพระราชทานเพลิง ศพนะครับของสมเด็จพระสังฆราชนะครับผม สมเด็จพระญาณสังวรนะครับสกลมหาสังฆปรินายกนะครับ ฉายาของท่านคือเจริญนะครับสุวทัตโนนะครับผม ก็ประสูติเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2456 นะครับ ท่านสิ้นพระชนม์นะครับเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2556 นะครับโอ้ก็ 2 ปีที่แล้วนะครับผมรวมทั้งสิ้นนะครับพระชันษาของท่านก็คือ 100 ปี 21 วันนะครับผม อยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารนะครับผม โอเคนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นการ พระราชทานเพลิงของท่านแล้วนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับก็ ไปร่วมนะครับในพิธีพระราชทานเพลิงพระศพของท่านได้นะครับผม แล้วก็จะมีในวันที่ 18 นะครับก็จะเป็นการเข้าไปนมัสการนะครับ พระอัฐของท่านนะครับผม โอเคนะครับสำหรับเรื่องราวอัปเดตนะครับในวันนี้ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ก็เป็นการอัปเดตนะครับข่าวสารนะครับผมลืมอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นหวยคนสุราษฎร์นะครับที่หลายท่านกำลังรออยู่นะครับผมคาดว่าวันนี้นะครับช่วงเที่ยงคงจะออกมาแล้วนะครับผมก็คนที่ติดตามนะครับก็โอเคนะครับติดตามกันต่อไปนะครับ โอเคครับสำหรับเลขเด็ดกระแสดังในวันนี้นะครับผมก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปของเรานะครับผม ฝากแชร์นะครับฝากไลค์นะครับฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกด Subscribe นะครับติดตามข่าวสารเรื่องราวเกี่ยวกับหวยนะครับรวมทั้งสูตรหวย เยอะแยะมากมายนะครับจากทางเรานะครับ โอเคนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ขออัปเดตให้ทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีมีชัยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ